สบายดีสาวใบจีนคนณวันนี้อา์ก็จะมาตอบกับคอมเมนต์หนึ่งเนาะมีน้องคนหนึ่งเมนมาว่าไอ้ส่วนการตั้งค่าลิน้นเฟนี้แน่ไอคุณ่อว่าซ่่คนที่หรอขนาดนี้เป็นของคุณนะอ่าเดี๋ยวห้าเบิงกันเนาะว่ามีอย่างแน่เนาะที่หอฟต้องตั้งค่าเนาะ อ่าครับประมาณนี้เนาะไอปับเนาะใช้ตั้งไว้เนาะครับเป็นประมาณนี้เลยเนาะสามารถตั้งตามอหาได้เเนาะเอ็นี่ไอกระดิบเป็นอันข้างกลางเด้ไงนึแต่การนี้เนาะเปอร์เซียนเฮดพีเป็นตามสุดนาะตัวสายเดียวเหมดหลอกกิโลนะไอกรเปิดไว้เนาะอีนาากรเปิดตามหาได้ดีเนาะสหรับการลินฟินีนะเอาแล้วตัวอีกันนี้เนาะตัวนี้เนาะเรียน จุดเล้งนี่เนาะสำหรับใครที่เปิดไว้เนะน,นาะไอ้แนะนำเนาะให้ปิดไว้เนาะเพราะว่ามันจะเป็นการใช้ส,สกิลแบบมุมกล้องยืดเนาะแบบเอาใช้สกิลไปมันจะมุมกล้องมันจะตามสกิลไปเนาะไอ้ทำปิดไว้เนาะมันจะให้เราดฟิฟเนียาเนาะไอ้ก็ปานประมาณนี้เนาะตั้งคาตามไอ้เด้เรื่อยๆนี่เนาะตัวปรุงร้อสกิลเลยเนาะให้เขาปั๊บจำเลยเนาะ ແລະໄດ້ຕຽມຫອມໃສ່ຊິກເນາະເດໄວເຟນະເອີເນາະປ린ເຟນະເອີເນາະແອສາລັບກັນຈອງສຽກເນາະອັນນີກະບໍດມີນາະເມານີດນາະ